อาณาจักรที่อยู่อีกฟากโพ้นทะเล เพื่อนกษัตริย์ที่เก่งที่สุดของข้า อากาเมนอน และเมเนเลอัสมาหาข้าด้วยตัวเอง ความจงรักภักดีที่เคยสาบานด้วยเลือด และบุญคุณที่พวกเขาเคยช่วยข้าปกป้องแผ่นดิน ข้าถูกบังคับให้ทิ้งบ้าน ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเห็นหน้าลูก และเมียอีกหรือเปล่า ข้าคือโอดิซิอุส กษัตริย์แห่งอิทากา และนี่คือเรื่องราวของข้า
ไม่ ทิ้งเอาไว้ที่นี่นะ ธนูนั่นน่ะเป็นของลูกเจ้า หลานข้า เจ้าจะเป็นคนสอนเขาขึ้นสายธนู เมื่อเขาโตขึ้น
ท่านแม่
ไม่ ข้าเห็นมันในสงคราม
เอริบิเทส เรียกกัปตัน กับลูกเรือ เราจะไปทรอย
ทรอย พระเจ้าสถิตกับเรา
เอทีนาท่านคุ้มครองข้ามาเสมอ แต่วันนี้ท่านเงียบไป บอกสิ มีทางหลีกเลี่ยงสงครามไหม เอทีนา พูดกับข้าสิ อย่าร้อง
ไม่ได้ร้อง เขาแข็งแรงเหมือนท่าน เขาไม่ร้อง สัญญาสิท่านจะกลับมา
ข้าทำไม่ได้หรอก ทรอยไม่ใช่ชนะได้ง่ายๆ
ข้ารักท่าน
เพเนโลพีถ้าข้ากลับมาไม่ได้
ท่านจะกลับ
ไม่ไม่ไม่ถ้าข้าแพ้ถ้าข้าแพ้ และถ้าข้าตาย
อย่าพูดอย่างนั้นกับข้านะอย่าเลย
เจ้าต้องอนุญาตให้ข้าตายในใจเจ้า จะอยู่ตามลำพังไม่ได้ เจ้าจะเป็นเมียข้าตลอดไป แต่ถ้าลูกเรามีหนวดเคราขึ้นบนใบหน้าของเขาและข้ายังไม่กลับมา เจ้าจะต้องเลือกคนอื่น และแต่งงานใหม่ และจะยกอาณาจักรของเราให้กับลูกเรา นะ และทำทุกอย่างที่เราทำมาร่วมกัน สัญญาสิ ข้ารักเจ้า
Odyssey อุส
ข้าจะไม่ตาย ไม่ตายเหมือนต้นไม้ต้นนี้ เพื่อจะได้ช่วยกันสร้างโลกนี้
ข้าจะคอย
แอนดิพุส เป่าเพลงลาได้แล้ว กลางใบเรือ
ถล่มทรอยให้ราบ กลับมาพร้อมกับเชลยสงครามที่เจ้าข้า และหัวใจข้าจะยินดี
เขาให้เป็นอารมณ์พีเข้มแข็งเหมือนที่ทำให้ข้า
ข้าจะดูแลลูกท่าน เหมือนที่ข้าดูแลท่าน
เทพแห่งทะเลและท้องฟ้านำข้าตรงไปยังทรอย นักรบของข้าอยู่เคียงข้างข้า แต่ข้า อยู่เพียงลำพัง
เจ้าบ้าไปแล้วเอเลลูคัส เขาติดเชื้อโรคนอนแบบยังจะแกล้งเขาอีกเหรอเนี่ย
ถ้าจะบอกความจริงให้นะกำแพงทรอยเนี่ยนะสูงเสียดฟ้า
ท่านอยู่กับข้าไม่นานหรอกเอทีนา แล้วมันก็ถูก ข้าทำทุกอย่างได้เอง
ท่านพูดกับผู้คุ้มครองท่านหนีเสมอเหรอ
เอทีนา
ข้าคิดว่าวายเล่นงานท่านซะอีก โอดิซิอุสของข้า ท่านดื่มเพราะกลัวอนาคตอย่างนั้นใช่ไหม
ข้าเหรอข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ข้าทดสอบท่านท่านโกรธข้า
เอทีนา ช่วยทำให้อากาเมนนอนเห็นใจที่ลูกข้าเพิ่งคลอดหน่อยสิ
ข้าเป็นเทพเท่านั้นนะ ข้ามีหน้าที่อื่น และอย่าลืมสิ ใครก็เห็นข้าได้ถ้าข้าเลือกเขา
ทำอะไรตลกอยู่เลย
จี้
ข้าไม่ต้องการให้ท่านหลบเลี่ยงสงครามครั้งนี้ เพราะข้าอยากให้ท่านไป ข้าอยากให้ท่าน โอดิซิอุสผู้กล้าของข้า เอาชนะ พวกโทรจัน
เคารพมามากพอแล้ว
ไม่ ชีวิตท่านคือการทำสงคราม เพื่อเป็นอมตะ เพื่อชื่อท่านจะเป็นที่จดจำของชนรุ่นหลัง
ไม่ ข้าไม่ต้องการให้ชนรุ่นหลังจดจำชื่อข้าหรอกนะ
โอดิซิอุส ท่านโกหกข้าไม่ได้ ข้ารู้นิสัยที่แท้จริงของท่าน ความภูมิใจ ความทรนงของท่าน <laughs> แม้คนที่อยู่เคียงข้างท่านไม่มีใครปฏิเสธท่าน ดูพวกเขาสิ ข้ากลัวแทนท่าน ยักษ์โพลิเทส เขาดื้อรั้น
ก็ติดคอตาย
ไม่มีใครปาน
นั่นทำให้เขาไร้ความปราณี
ยูลีลูคัสเขาโกหกยิ่งกว่าท่านซะอีก
เขาเราเป็นอย่างนี้เสมอนะ
ยูริลูคัสเป็นช่างตีเหล็กเก่งที่สุดในกรีซ
แอนติคลุสความอยากรู้อยากเห็นของเขาจะทำให้เขาลำบาก
ข้าเห็นทรอยแล้ว
นั่นทำให้เขาไม่กลัวอะไร
ท่านเห็นสิ่งดีๆในตัวเขาเพราะเขารักท่าน ท่านต้องเอาสิ่งดีๆพวกนี้ เอาชนะชาวโทรจัน ท่านต้องกล้าหาญ โอดิซิอุสของข้า
ข้าไม่กลัวอะไร ตราบเท่าที่ท่านอยู่กับข้า เออ ปีแล้วปีเล่า ที่เรารบอยู่ข้างนอกกำแพงเมืองทรอย ข้ายืนคู่จอมพลังอาคิเลส เคียงบ่าเคียงไหลรบกับเฮกเตอร์ นักรบที่โหดร้ายชาวโทรจัน และ ทัพของเขา ทหารเป็นพันๆที่ต้องมาตายไป ขณะที่แม่และเมีย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย ไม่มีใครรู้ ฝ่ายไหน ที่อยู่ข้างพระเจ้า หยุด เอาเพลงไปเล่นไปเล่นไป สู้ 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 สู้สู้สู้